เออแต่กี้กับบูมีส่วนอย่างนะอาชีพกับขับแท็กเตอร์แตะก้อนกับไปครับให้เขาก็เห็นว่ารายได้มันดีถ้าว่าเขาตัดสินใจซื้อเป็นของเขากับคือิมีงานหลายแนวนี้อยู่หนะเก็บเงินจากการเฮ็ดเวียกของแท็กเตอร์มาซื้ออย่างซื้ออย่างมาปูกันนะชีวิตก็ดีขึ้นสบายขึ้นแตะก้อนหลายคักหลายคบูตา้าเลยนะคูมือนี้เขาก็อยู่ดีกินดี เพราะว่าเฮาได้มีรถแท็กเตอร์กโมวัตรมันก็ได้ช่วยตั้งหัอแหงหรือว่าตั้งทิ้งตั้งมือเฮาฮะเละเพราะว่าเหตุเธอ,อันมีข้าวกินมีเงินพอซาครอบครัวลูกเตาเลิกการมากิพคามน่าความตากินข้าวห่มกันมีความสุขอันนี้ก็บแม่น้าเฮาเนาะใส่รถด,ด,ดำหน้าที่นำเข้าจากกุบุตาเนาะ สะดวกสบายหลายเข้าปับาาา๊บระยะทีระยะห่างแล้วก็ปรปั๊บจำนวนกาตามความต้องการมันเป็นแถวดีเนาะคุณผาลิตถือว่ากุดีอย้เนาะสมบัติเรามาซื้อจากเขานี่เขาได้เม็ดพัน์ที่บริสุทธิ์เนาะปราศจากเจนแสงเกลียวปูตตางนะเมื่อก่อนมีแต่รายจ่ายเนาะซื้อรดเกีียวนวดเขาโปรโมอตอรเล้าก็มีแต่รายหับประหยัดให้งานใส่งานได้ใจวงวัเราทัานสมัยเนาะ พอซื้อรถเกี่ยวมาแล้วก็มีรายได้เพิ่มมาแล้วก็มีเงินชีวิตก็ดีขึ้นซื้อรถเกี่ยวนวดเขามาทํางานเกี่ยวเขาสีะดูก็ได้จนทืนขึ้นละคุ้มค่าเนาะหลังจากได้ซื้อรถขุดโกโบต้ายู36ามกึกใจตอบโจทย์ความเป็นมืออาซิบกงค่อยพูดได้หลายก็ได้หลายตักคือตักเงินตักทองนี่แหละรวย ตั้งแต่มีรถคูบต้ามาซอวนี่ก็ถือว่าสร้างรายครับให้เขาวเจ้าถือว่าดําเนินธุรกิจไปได้ราบรื่นดีเนาะมีคุ้มสุขหลายปัจจุบันเนาะก็ตัดชินใจทึกแล้วที่พันมาเขาก็มีเวียบประจําทุกวันทุกวันแล้วก็วเขาก็มีายไรใดทุกวันเนาะตั้งแต่เขาเอารถคูบต้ามาใส้ในครอบครัวเขาทํางานจะไวเนี่ ตั้งจากเขามีรถคดปุดบตา้าเขามีรายได้เป็นลักลกับชีวิตก็ดีขึ้นกว่าเก่าละบริการบนรายได้รายใจเนาะยังมีเวลามาอยู่กับครอบครัวชีวิตดีมีคบปุตา้า